เราอุตสาหะแล้วเราต้องทำให้เรียบร้อย อีก็จะเขาเรียกว่าปราณีต ความอุตสาหะกับเรียบร้อย อีจะทำให้เราไม่บกพร่อง การทำสิ่งใดถ้าบกพร่อง มันก็เหมือนกับเป็นรูรั่วของถัง เก็บกุศลมันก็ไม่อยู่ ถ้าไม่บกพร่อง สิ่งกุศลต่างๆ ที่เราสร้างมันก็จะอยู่ ใช่ไหม เข้าใจเนาะ เหมือนแบตเตอรี่อะ ถ้าไม่รั่วมันก็มีไฟพลังดี แต่ถ้าหากว่ารั่วก็พลังไม่ดี
นี่แหละที่ตัวเองจับไปนะครับ นี่คือสายใยเนาะ สายใยแห่งบัว อันนี้ก็เหมือนกับว่าเรามีสายใยต่อลูก มีสายใยต่อพ่อแม่ คำว่าสายใยนี่คือตัวผูกพันเนาะ ถ้าเราผูกพันกับสิ่งไหน เราก็จะเลียนแบบสิ่งนั้น แล้วก็เอาสิ่งนั้นน่ะเป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่างให้กับเรา
แล้วก็จะดูแลซึ่งกันและกัน อย่างนี้ อย่างนี้สวย
เนาะ อันนี้นี่ ฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกัน เราต้องมีสายใยกับท่าน มีความผูกพันกับท่าน พอเรามีความผูกพันกับท่าน เราก็จะเจริญรอยตามท่าน ทำตามคำสั่งสอนของท่าน มีหัวใจห้า คือกตัญญู ศรัทธา เชื่อมั่น หนักแน่น มั่นคง
เราก็จะจำคำสั่งสอนได้ แล้วก็มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาที่จะทำตามคำสั่งสอน ถ้าเราทำตามคำสั่งสอน เราย่อมจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ เปลี่ยนชะตาชีวิตได้
เนาะ อากงครับ ฉะนั้นคำว่าสายใยบัวเนี่ย นอกจากว่าตัวผูกพันแล้ว ยังเปรียบเทียบได้กับสิ่งไหนอีก ห้าอย่างคือหนึ่ง
คือหนึ่ง เป็นสายใยใช่ไหม ต้องมีสายใย สอง สายใยจะเกื้อหนุนกัน เอื้อเฟื้อกัน เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
หมายความว่าเรากับเขาอะ สายใย
ข้างในถ้าไม่มีสายใย อีจะไปส่งน้ำส่งอาหารขึ้นไปข้างบนได้ยังไง
ขอเอาอันตี้ตัวเองนี่มาหน่อย คือมีสายใย เอิ่มใจไอ้ตี้ตัวเองฮักแล้ว
มีสายใยข้างในมันมองอยู่ ข้างในมีสายใยตรงช่อง ตรงช่อง ที่มีสายใยถึงจะส่งอาหารล่อเลี้ยงดู อันนี้ธรณีวิหารห้าชัดๆ
เนี่ยสายใยนะ ห้าข้อนี้สองข้อละ ข้อที่สาม
ข้อที่สามก็เนี่ย พอไอ้เอื้อเกื้อใช่ไหม มันเกื้อกันใช่ไหมข้อที่สาม
ครับ
ข้อที่สามนี่นะ อะไร ส่งเสริมอะไร
ส่งเสริมสนับสนุน
สิ่งที่บกพร่องอะไรก็จะเข้าไปเสริมซึ่งกันและกัน
เดี๋ยว
เสริมสิ่งที่บกพร่อง
ทำไมอากงบอกเสริมสิ่ง หมายความว่าขจัด
ชัดเจนเลยอะ ก็เหมือนกับเลือดอะ เมื่อเราอีส่งเสริมตรงไหนเราอ่อนแอ อีจะรีบเข้าไปส่งเสริมใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ ครับ
นี่เข้ากับว่าในสายธรณีวิหารห้า อีก็เข้าไปเสริม เข้าไปส่งเสริมให้ตรงนั้นแข็งแรง ตรงนั้น พูดง่ายๆ เลย สายใยนี่เปรียบเหมือน
อ๋อ
ว่าบางครั้งว่า
เป็นสายเลือด
เป็นสายเลือดของเรา ลูกของเรา เรียกว่าสายเลือด เข้าใจไหม จะส่งเสริมช่วยเหลือกัน ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ตรงไหน อีก็หัก อีก็จะซ่อมแซมใช่ไหม ซ่อมแซมดูแล เหมือนกับการรักษา เข้าใจไหม